วันนี้เอาเบ็ดมาตัวสองกัน มาพอเบ็ดกับปืนอันใดจะหมานกว่ากัน <laughs> กี่ออยใส่ปลาทูไว้นี่นะ ลงเบ็ดหลังที่สอง สวัสดีครับ อยู่ผมแล้วครับผมนายโน๊ตสายบันเทิงครับ วันนี้ครับอยู่หมายบ้านเพื่อนครับผม อ่า วันนี้เอาปืนกับเบ็ดมาครับ เบ็ดผมมาสองหลังเนาะ เหยื่อ สดครับใส่บะทูเนาะ วางให้ปุ่นละ ลงหน้านี้เนาะ เดี๋ยวรอรุ่นครับวันนี้จะเจอตัวก็ว่ามันเจอตัวเนาะกี้ผมเดินเลาะละป่าก็ขึ้นอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชัดโดเนาะกับปลาลิมนะครับ รอรุ่นครับผมปืนกับเบ็ดอันใดจะหมานก็กันครับวันนี้ครับผม ไปครับ รอรุ่นกันครับผม อ้าย อืม ชะโดเนาะ ปลาโดน โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย ครับครับ โอ้อยู่ครับอยู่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  รุดละรุดละ โอ้หัวพอดี โอ้นี่ครับ แต้มแหลกผมครับ ริมครับ โอ้หัวพอดีเนาะ โอ้สวยงามครับตัวนี้น่าจะมีเกือบเกือบโลหรือว่าเป็นโลครับ โอเคครับผม ปืนได้หนึ่งแต้มนะครับผม อ่ะลุยกันต่อครับผมเก็บปากก่อน โอ้ ตันสักครับ ปลาลิมใหญ่ครับปลาลิมใหญ่ โอ้โห กำลังมาขึ้นพอดี รอรุ่นครับรอรุ่น โอ้ยังใหญ่เลย ดอกขาด โอ้โห ปืนปืนขานี่ครับ ลืมเปิดกล้อง โอ้โห มันขาดได้แดง ไอ้กล้องกิ่งนี่ก็มูนี่ <coughs> อืมแรงอย่างมอเลย ขาด โอ้เสียดายน่าจะโดนอยู่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวไปใส่ลูกดอกไหมครับ เสียดาย อยู่ปืนนี้วันนี้ดอกเคลงนี่เนาะ ไอ้เดี๋ยวกล้องกิ่งไหนอยู่เนี่ย โอ้ โห ขึ้นปั๊บซ้ายละ โดนสกรรม มันก็ เอาละ โอ้ โดนไง มันก็ โอ้ อีซัวๆ มันก็โอ้ โอ้ โดน อยู่ลึกครับกี้มันไหลลงไปแล้ว โอ้สะดุสะดุ โอ้โห อยู่ลึกครับจังหวะขึ้นมาแล้วลงพอดีครับ ยิงสวนไปแล้ว โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ เสียดายเสียดาย โอ้บาลิมกับชาโดเฮ้ย เอาไหมเอาไหม ยิงบาลิมตะกี้เนี่ยเนาะไปถึงสิบนาทีอะชาโดขึ้นอะ อืม ออกซ้ายหน่อย เฮ้ย <coughs> ปลิม ขนาดนักกระเบย ทำไมเนาะเปลี่ยนลูกดอกมาละ จะสามห้าไปสี่สิบเนาะ เสียดายดอกติดขาดไว้ครับดอกหมานเนาะ ดอกที่ยิงตึ้มเหมือนทุกครับยิงห้าเตือ สี่ห้าเตือหู เสียดายครับ เอาไหมครับรุ่นไหมรุ่นไหม ลองก็ล้ออ๋อ ทุกอะตักปิ้ง ไปไปจดหมดอะบ่ะ
โดดจัดรถไปพูดเหรอ
เออ ดูเนาะ ร้อย โอ้โห แต้มที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่ครับ ตัวที่สองครับ ปืนเนาะ ใส่สวยครับ วอเจ้าเลย ใส่โลน่าจะมีอยู่ อ่ะแต้มที่สองครับ สวยงามมาก ไปครับลุยต่อ ว่าแล้วฮะอย่างไอ้ยิงปลามถูกนะฮะเริ่มกินข้าว <laughs> นี่หลังกินข้าวแล้ว <laughs> ฮะเริ่มกินข้าว เออกินข้าวแล้วโดนอ่ะบ่ะ เนี่ยลืมกินข้าวไม่ได้กินข้าวยิงปะถูก จดข้าวอิ่มเสร็จ ประเดิมเลยครับ สองตัว อยู่ด้วยกันครับ ให้พอๆกันเลย รุ่นๆเลย ไปครับลุยต่อ พอแล้วครับวันนี้ครับ หมดเวลาแล้วเนาะ วันนี้สรุปได้อยู่สองแต้มครับ ได้ปืนหมดเนาะวันนี้เบ็ดบัตทำงานครับ เดี๋ยวลองไปจังเขาพอเนาะ เกือบหนึ่งโลหนึ่งเนาะ โอเคครับ นี่ครับ ตีไปกิโล ประมาณโลครับตีไปกิโลเนาะ ตัวรุ่นๆกันครับ โอเคครับผมวันนี้จบข่าวครับสองแต้มโอ้ยิงไปหลายตัวครับ สภาพไม้ สวยครับ วันหน้าไปทางใด ว่ากันครับครับหมายบ้านเปิดอีพีนี้ครับผม เยี่ยมครับ แค่นี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ